สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับการ แมวมีภาวะเกี่ยวกับเรื่องของโรคท้องเสีย ซึ่งแมวก็จะ ส่วนมากก็จะชอบเป็นเรื่องของถ่ายเหลวท้องเสียแบบเนี้ย ซึ่งอาการท้องเสียหรือว่าถ่ายเหลวเราจะตัดสินกันอย่างไร หรือว่า สมควรที่จะมารับการรักษาอยู่ มีตัวชี้วัดอะไรบ้าง ในเรื่องของการถ่ายเหลวกับแมว ซึ่งตัวนี้ก็คือจะมักที่เป็นโรคยอดฮิต ไม่ว่าจะเป็นแมวเด็ก แมวโต หรือแม้กระทั่งแมวแก่ ก็จะส่วนมากแมวก็จะมีปัญหาเรื่องอึ ซึ่งปัจจัยที่ทำให้อึเหลวก็จะมีหลายๆอย่างประกอบกัน
ค่ะ
ซึ่ง ในทางสัตวแพทย์ที่มองว่า ควรได้รับการแก้ไขหรือว่าได้รับการรักษาเป็นเรื่องที่ซีเรียสนี่เรา สามารถสังเกตได้จาก จุดไหนบ้างคะ
ในการอึเหลวใช่ไหมคะที่จะดูซีเรียสที่ต้องกังวลก็คืออึเหลวเป็นน้ำวันละเกิน สองถึงสาม รอบเกินสี่รอบอะไรแบบนี้นี่น่าน่าเป็นห่วงนะคะแล้วก็ รวมถึง อาอาการที่มีเหมือนเลือดปนออกมาในอุจจาระรวมทั้งอาจจะมีอาการอาเจียนร่วมด้วยนะคะอันนั้นก็คือจะต้องกังวล อีกอย่างก็ที่เราจะสังเกตได้ก็คือน้องแมวหรือน้องหมาเราหลังจากอุจจาระเหลวนอนซึมไม่กินข้าวนะคะก็สิ่งเหล่านี้บ่งบอกว่าร่างกายค่อนข้างอาจจะมีอาการติดเชื้อรุนแรงในลำไส้รวมถึง มีโอกาสที่จะกินสิ่งแปลกปลอมหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีแผลในทางเดินอาหารทำให้แบบ ติดเชื้อหนักแล้วก็ลำไส้ไม่สามารถจะดูดซึมพวกสารอาหารหรือฟอร์มเป็นก้อนอึได้นะคะทำให้อึเขาถ่ายออกมาเป็นน้ำเหลวอย่างเดียวแล้วก็มีโอกาสที่จะเสียน้ำค่อนข้างเยอะทำให้ร่างกายขาดน้ำถ้าเกิดเสียน้ำมากๆวันละหลายๆรอบแล้วก็ติดต่อกันมากกว่าหนึ่งสัปดาห์อย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะทำให้เกิดภาวะขาดน้ำแล้วก็ช็อกเสียชีวิตได้เช่นกัน
ในกรณีของแมวที่เราตรวจวันนี้
ค่ะ
เราเจอปัญหา ตรงไหนที่เป็นปัญหาโน้มนำให้เขาท้องเสียคะ
เออสำหรับคนนี้นะคะเท่าที่ตรวจทางเดินอาหารลำไส้เนี่ยอาการติดเชื้อไม่ได้มากนักนะคะแต่ว่าคนนี้เจ้าของบอกว่าเป็นตั้งแต่เอามาเลี้ยงเลยนะคะเคยได้รับการรักษาด้วยยาปฏิชีวนะแล้วก็ยังอาการเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นตอนนี้เราแนะนำเรื่องของการปรับชนิดอาหารลองเปลี่ยนมาทานอาหารสูตรสำหรับน้องแมวที่ มีอาการอาเจียนท้องเสียก็ได้นะคะเพื่อที่ว่าอาหารชนิดนี้จะช่วยเพิ่มไฟเบอร์ในทางเดินอาหารแล้วก็ ประกอบการรักษาของพวก น้องแมวที่ถ่ายเหลวด้วยค่ะ ก็ ต่อไปนะคะเราก็จะมาดูพวกช่องหูกันเพราะว่าเราเจอว่าน้องแมวมีขี้หูดำค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นผงๆแห้งๆมีอาการคันหูหรือสะบัดหัวเป็นระยะระยะนะคะ ก็ขี้หูก็จะเป็นสีผงๆสีน้ำตาลดำดังนี้นะคะบางทีเช็ดแล้วเนี่ยเขาอาจจะมีอาการก็คือเจ็บช่องหูหรือว่ามีเลือดปนออกมาเวลาเราเช็ดได้นะคะอันนั้นก็บ่งบอกถึงภาวะที่ช่องหูอักเสบอาจจะมีพวกปรสิตเช่นไรในหูหรือมีการติดเชื้อแบคทีเรียติดเชื้อยีสต์ได้นะคะอันนี้ก็คือต้องทำการตรวจภายใต้กล้องจุลทรรศน์ถึงจะบอกได้อย่างชัดเจนว่าน้องเขาติดเชื้ออะไรนะคะแต่บางทีเราก็มองจากลักษณะขี้หูก็อาจจะพอที่จะคาดเดาได้บางส่วนเช่นกันค่ะ
สำหรับแมวตัวนี้ก็จะ เป็นแมวสายพันธุ์เมนคูนซึ่งเป็นแมวต่างประเทศที่นำเข้ามาอาจจะนำเข้ามาบีดในเมืองไทยแล้วก็เหมือนกับเป็น ราคาแบ่งปันกันในการซื้อขายบางทีอาจจะไปได้ตามฟาร์มที่ทั่วๆไป ในการที่แบบเขาเลี้ยงแมวเพาะแมวเพื่อที่จะแบบมาใช้ในการเชิงธุรกิจก็อาจจะมีฟาร์มในลักษณะของแบบ แตกต่างกัน การเลือก แมวมาเลี้ยงสิ่งที่จำเป็นก็คือถ้ารู้ประวัติพ่อแม่ของพันธุ์ของแมวก็จะดีกว่า เนื่องจากเวลาที่ อาการที่เป็นเรื่องของท้องเสียนี่มันก็จะมีท้องเสียเกี่ยวกับทั่วๆไป ท้องเสียแบบ ติดเชื้อ แล้วก็ท้องเสียแบบอาจจะแบบเป็นแบบเรื้อรัง
อืม
ก็จะแบ่งได้ซึ่งถ้าท้องเสียแบบ ติดของโรคติดเชื้อก็จะเป็นอันตรายถึงชีวิตแล้วก็
อืม
นอกจากเป็นอันตรายกับชีวิตของตัวแมวเองที่นำเข้ามาใหม่ถ้าหากว่าบ้านไหนมีแมวที่เลี้ยงอยู่แล้ว ก็อาจจะมีภาวะเสี่ยงต่อการที่จะนำโรค พวกที่ติดเชื้อมา ปนเปื้อนหรือว่ามาทำให้แมวที่เลี้ยงอยู่แล้วอ่ะ ป่วยแบบรุนแรงหรือว่าถ้าโชคร้ายจริงๆก็อาจจะถ้าภูมิร่างกายตกก็อาจจะเสียชีวิตไปด้วยกัน โดยเฉพาะเวลาที่แมวที่เลี้ยงไม่ได้รับวัคซีนซึ่ง สำหรับวัคซีนที่จำเป็นหรือว่าถ้าเผื่อว่าไม่ได้รับวัคซีน โรคที่เป็นเกี่ยวกับท้องเสียร่วมด้วยเป็นไข้หัดหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะสำหรับในน้องแมวถ้าเกิดมีพวกอาการท้องเสียอาเจียนมีเลือดปนกลิ่นอึนี่ออกกลิ่นคาวเลือดนะคะก็มีโอกาสที่จะติดเชื้อพวกไวรัสหัดแมวนะคะ ด้วยเช่นกันค่ะ อันนี้ก็บางตัวก็แสดงอาการมากน้อยขึ้นกับว่าได้รับภูมิคุ้มกันจากวัคซีนมามากน้อยแค่ไหนนะคะ บางตัวก็ถ้าเกิดเป็นเด็กๆยังไม่เคยได้รับวัคซีนก็จะแสดงอาการป่วยค่อนข้างหนักค่ะ แต่หากเป็นน้องแมวที่โตแล้ว แล้วก็ดันเกิดอุบัติเหตุไปได้รับเชื้อพวกหัดแมวมาจากสิ่งแวดล้อมหรือแมวตัวอื่นที่เป็นโรคนะคะ ก็อาจจะมีอาการของโรคได้บ้าง อาจจะท้องเสียประปราย แต่อาจจะไม่รุนแรง มีเลือดปนหรือว่าท้องเสียถี่ทั้งวันนะคะ เหมือนกับน้องแมวเด็กๆค่ะ ก็จะฟื้นตัวได้เร็วหากได้รับการรักษาที่ทันท่วงทีนะคะ
สำหรับการท้องเสียเราก็จะแบ่งกันหลักๆคือท้องเสียจากพวกที่แบบอาจจะไม่ได้รับวัคซีนที่แบบ เหมือนกับตามโปรแกรมก็จะทำให้เป็นแนวโน้มก็คือโรคไข้หัด
ค่ะ
ก็ทำให้ท้องเสียได้หนึ่งในอาการนั้น อันนี้คือสาเหตุหนึ่งของการท้องเสียก็ต้องแยกแยะกันไปแล้วก็ดูตามสภาพวัคซีนได้ครบไหม
อืม อืม
หรือว่าท้องเสียอีกอีกแบบที่สอง
อืม
ก็จะเป็นท้องเสียของเรื่องของตัว อาหารการเปลี่ยนอาหารฉับพลันหรือว่าจากพวกได้รับสารพิษอันนี้ก็จะเหมือนกับขับ
ค่ะ
ขับพิษออกโดยอาการที่มีอาการท้องเสียอาเจียนร่วมด้วย
อืม
แล้วก็ อันที่สามที่หลักๆก็อาจจะเป็นพวกท้องเสียเรื้อรัง
ใช่ อาจจะมาเกิดจากพวกแพ้อาหารชนิดเดิมๆ หรือว่ากินสูตรเดิมๆมาก่อนนะคะ มันก็จะกระตุ้นให้เกิดการแพ้หรือว่าเกิดอาการพวกทางเดินอาหารได้เช่นกัน บางตัวก็เกิดอาการแพ้อาหาร มีอาการทางผิวหนัง เช่นคัน ขนร่วงเกาตามคอตามหน้าก็เป็นได้ค่ะ ก็ต้องมาตรวจแยกแยะโรคติดเชื้อต่างๆออกไปค่ะว่าเออเป็นที่การติดเชื้อโปรโตซัว ไข่พยาธิ หรือว่ามีเรื่องของการแพ้อาหารเข้ามาร่วมด้วยนะคะ
ซึ่งตัวนี้สิ่งที่เราตรวจเราก็เก็บตัวอย่างของอุจจาระไปส่อง
ใช่
กล้องซึ่งตัวส่องกล้องจุลทรรศน์มันจะบอกเรื่องของ เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างคะในอุจจาระแมว
ก็ในอุจจาระแมวเนี่ย ก็จะบ่งบอกถึงปริมาณการติดเชื้อแบคทีเรีย การเสียสมดุลในอุจจาระนะคะ รวมถึงจะสามารถดูแยกแยะพวก ไข่พยาธิ การติดไข่พยาธิ การติดโปรโตซัวนะคะ ว่าเป็นโปรโตซัวชนิดใดในอึนะคะ รวมทั้งอาจจะบ่งบอกเรื่องของการมีการที่ลำไส้อักเสบมีแผล เพราะว่าอาจจะเจอเม็ดเลือดแดงหรือเม็ดเลือดขาวในอุจจาระร่วมด้วยก็ได้ค่ะ ก็เดี๋ยวหลังจากที่เราทราบสาเหตุเราก็จะมาทำการรักษานะคะ ด้วยการอาจจะให้กลุ่มยาทั้งลดการอักเสบ ลดการแพ้ หรือเป็นยาที่ช่วยปรับสมดุลลำไส้ รวมทั้งอาจจะเป็นยาปฏิชีวนะคุมการติดเชื้อของลำไส้ในในกรณีที่ตรวจอึมาแล้วลำไส้มีอาการติดเชื้อนะคะ มากกว่าปกติ เราก็จะ ให้การรักษาทางยานะคะ เป็นหลักบางคนก็ป้อนยาได้ บางคนป้อนยาไม่ได้ ก็เลือกแต่ละชนิด ตามที่เจ้าของสะดวกในการให้บริหารยาค่ะ
สำหรับในแมวที่เป็นเกี่ยวกับโรคท้องท้องเสีย แล้วก็ถ้าเป็นในเด็กๆก็ต้องดูเรื่องเกี่ยวกับวัคซีนว่าครบไหม เสี่ยงต่อการติดเชื้อไหม พอโตขึ้นก็จะดูเกี่ยวกับเรื่องของอาหาร ถ้าตัวไหนที่เซนซิทีฟกับพวกท้องเสียง่าย ก็ควรแนะนำเป็นสูตรที่มันมีไฟเบอร์สูง
อืม ค่ะ
ร่วมด้วย แล้วก็ถ้าเป็นแมวที่โตแล้ว แล้วร่างกายแบบ เคยแข็งแรงแต่ว่า อยู่มา วันหนึ่งเกิดอาการเกี่ยวกับท้องเสียแบบเรื้อรัง ซึ่งตัวนี้ การท้องเสียแบบเรื้อรังบางทีก็ต้องคอยปรับ สมดุลเกี่ยวกับเรื่องอาหารเกี่ยวกับยาไป ซึ่งมันก็จะมีบางตัวที่เป็นท้องเสียเรื้อรัง ก็คือไม่สามารถที่จะรักษาหายได้ หรือว่าแบบอาจจะเกี่ยวกับพวกระบบลำไส้ผิดปกติเลยก็เคยเจอ
อืม
สำหรับตัวนี้ก็เราก็หวังว่าจะเป็นแค่เรื่องของท้องเสียตามวัย ซึ่งแบบเหมือนกับปรับตัวปรับสภาวะของร่างกายให้เข้ากับอาหาร หาจุดสมดุลของอาหารที่เขากินแล้วไม่ท้องเสีย ก็พยายามรักษาไว้
อืม
ซึ่งอาหารที่ดีก็คือควรจะเป็นอาหารที่ตามวัยเขา กินแล้วแบบมันก็จะมีหลายหลายยี่ห้อ อาจจะลองเปลี่ยนค่อยๆเปลี่ยนดู การเปลี่ยนอาหารก็ ค่อยๆเปลี่ยนอาหารเก่าอาหารใหม่ให้แบบมา balance กันโดยเริ่มทีละนิดก่อนสำหรับอาหารใหม่ ถ้าเผื่อกินแล้วแบบไม่ท้องเสียก็ค่อยปรับ ไปให้มันสามารถให้ได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับอาหารใหม่ถ้าอยากเปลี่ยน อันนี้ถ้า แมวเขากินแล้วไม่ไม่มีอาการท้องเสียขนไม่ร่วง แล้วก็ น้ำหนักในการกินอาหารชนิดนั้นๆอยู่ในเกณฑ์ที่มาตรฐานของของแมวทั่วๆไปสำหรับแต่ละสายพันธุ์ก็ถือว่าใช้ได้ ก็เราก็สามารถที่จะยึดอาหารนั้นเป็นหลัก โดยการเรื่องของสภาวะท้องเสียเนี่ยก็คือเราจะมองเรื่องอาหารก่อนเป็นลำดับแรก แล้วถ้าสมมุติว่ายังมีท้องเสียอยู่ก็ค่อยดูขั้นต่อไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ตรวจเลือด อัลตร้าซาวด์เอ็กซเรย์ดูพวกระบบลำไส้ เพราะว่าบางตัวก็ มีเรื่องที่ร้ายแรงก็เป็นเรื่องของมะเร็งก็มี
อืม
มะเร็งในลำไส้บางทีก็สามารถเกิดขึ้นได้ในแมวสำหรับแมวตัวไหนแบบท้องเสียหรือว่าเวลาอึแล้วมีเลือดปน
ค่ะ อืม
ก็แนะนำอย่านิ่งนอนใจก็วินิจฉัยโรคไปตามลำดับขั้นแล้วกัน ก็จะทำให้ แมวก็จะไม่เครียดคนไม่เครียดแล้วก็ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายเกินความจำเป็นค่อยๆคลายไปทีละเปาะโดยเปาะแรกก็เริ่มจากอาหารแล้วก็เรื่องของยายาก็ง่ายๆโปรไบโอติกเพื่อปรับสมดุลของลำไส้สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคลินิกอันยองขอบคุณคุณหมอปาล์มที่ให้ความรู้แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่อาจจะเข้ามาชมมาแชร์เรื่องของแมวเมนคูนท้องเสียแล้วก็
ค่ะ
จบไว้กับภาพน่ารักนะคะ สวัสดีค่ะ